คุณผู้ชมคะเอามาเตือนภัยกันค่ะสำหรับใครที่ใช้รถมอเตอร์ไซค์เพราะว่ามาอีกแล้วไปจี้ปล้นชิงทรัพย์นะคะแล้วก็คราวนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดนครปฐมเจ้าหน้าที่ตำรวจคุณอัชวินไปจับกุมได้นี่เจ็ดคนนะคะไม่ใช่น้อยๆคือมากันเป็นแก๊งเลยแล้วก็บางส่วนคุณผู้ชมยังเป็นเยาวชนอยู่เลยนะคะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาเอามาแถลงผลการจับกุมเนี่ยนะคะก็คือมีผู้ต้องหาทั้งหมดเจ็ดคนด้วยกันไม่ว่าจะเป็นนายวันชัยโฉมงามหรือว่าชัยพเนียงแตกอายุ
ครับ
ยี่สิบ ปีนายลิฟนามสมมุติอายุ สิบเก้า ปีนายรัฐพลบุญยิ่งหรือว่าแบงค์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วก็มีเยาวชนอีกนะคะทั้งอายุ สิบเจ็ด ปีแล้วก็ สิบแปด ปีก็เป็นแก๊งวัยรุ่นนี่แหละค่ะซึ่งทั้งหมดนี้ไปปล้นชิงทรัพย์ของกลางมีอาวุธที่เป็นอาวุธปืนพกสั้นอัดลมสีเทามีรถมอเตอร์ไซค์นะคะป้ายทะเบียนเป็นของจังหวัดนครปฐมของนายสินพลเทียมทรัพย์ซึ่งเป็นรถมอเตอร์ไซค์นี่แหละค่ะที่เขาไปขโมยมาก่อนหน้านี้เพราะว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะเขาเนี่ยไปขโมยโดยวิธีการคือถีบรถมอเตอร์ไซค์ของผู้เสียหายคนหนึ่งจนกระทั่งล้มแล้วก็เข้าไปทำร้ายร่างกายสุดท้ายณวันนั้นเนี่ยนะคะก็ไปขโมยโทรศัพท์มือถือซึ่งเป็น ไอโฟน ห้า เอส ของนายสินพลเทียมทรัพย์ไปด้วยเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงเวลาสักประมาณเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาทีตรงแถวแถวริมถนนเพชรเกษมอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะก็ฝากเตือนภัยกันไว้ค่ะ
ตำรวจเองนะครับเขาก็ไปติดตามตัวคนร้ายนะครับคือไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดรวมถึงพยานในที่เกิดเหตุนะครับจนสามารถจับกลุ่มวัยรุ่นได้ทั้งหมดเจ็ดคนที่ร่วมกันก่อเหตุนะครับส่วนของกลางที่ตรวจสอบยึดได้นะครับก็มีรถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้ก่อเหตุหกคันด้วยกันมีรถมอเตอร์ไซค์ของผู้เสียหายอีกหนึ่งคันนะครับแล้วก็มีอาวุธปืนอัดลมที่ใช้ก่อเหตุหนึ่งกระบอกตัวคนร้ายเองนะครับอย่างนายวันชัยเนี่ยก็รับสารภาพบอกว่าทุกวันเนี่ยเขาก็มักจะไปตระเวนหาเหยื่อนะครับที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อดีๆเน้นเป็นรถราคาแพงหน่อยนะครับขับมาตามลำพังก็จะขับรถตามประกบไปก่อนที่จะใช้อาวุธปืนนะครับก็จี้บังคับให้จอดรถถ้าใครไม่จอดเนี่ยก็จะใช้เท้าถีบนะครับแล้วก็เข้าไปทำร้ายร่างกายก่อนชิงทรัพย์นะครับแล้วก็เอารถเนี่ยไปขับแบ่งกันเล่นครับ
ค่ะทีนี้ในฝั่งของผู้เสียหายเนี่ยนะคะก็คือคุณสินพลเทียมทรัพย์ก็ไปถามนายวันชัยเนี่ยแหละค่ะบอกว่ามาทำผมทำไมทั้งที่ทิ้งรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็วิ่งไปหลบซ่อนในร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทางแล้วนะคะแล้วก็ยังตามไปกระทืบซ้ำอีกกะว่าจะฆ่ากันให้ตายเลยหรือยังไงนะคะปรากฏว่านายวันชัยก็ตอบสั้นๆบอกว่าอ๋อเมาเหล้าค่ะ
เหตุผลฟังดูไม่ขึ้นเลยนะตำรวจเองก็จับกุมตัวได้เจ็ดคนด้วยกันนะครับส่วนใหญ่ก็ยังเป็นเยาวชนอยู่เลยนะครับฝากไปถึงพ่อแม่ผู้ปกครองตัวต้องช่วยการดูแลบุตรหลานกันหน่อยนะครับ
อืม ค่ะ